เพราะเด็กมันคือสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ create productivity หรืออะไรทุกอย่างอยู่ในตัว มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่กลัวสิ่งใด ทำตาม สัญชาตญาณ อะไรต่างๆที่มันดีมากๆนะครับแล้วในหลายวันนี้ที่ผ่านมาผมก็คิดว่าเอ๊ะตัวเองก็มีความเด็กเหมือนกันคุยกับภรรยาแล้วก็คุยกับลูกชายว่าเฮ้ยเราก็ยังมีความเด็กอยู่นะจริงๆเราจะงัดไอ้สิ่งนั้นออกมาใช้บ้างก็ดี ไปยาวเลยนะฮะแล้วมันเกี่ยวยังไงกับ คำเตือน เมื่อเลือนลางนะครับเอากลับมาตรงคำเตือนฉะนั้นเรื่องฝนตอนเช้าคือคำเตือนผมก็กลับมาวิ่งภายในพอวิ่งไปสักพักฝนก็หยุดมันก็ทำให้รู้ว่าคำเตือนมันก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรแน่นอนเสมอไปว่าเราไม่ควรทำแต่มันแค่ให้เรา ทบทวนย้ำคิด อีกสักครั้งหนึ่งมันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราไม่ทำตามคำเตือนเลยแล้วมันเกิดเหตุที่ไม่ดีขึ้นมาเราจะนึกเสียใจ นะครับประมาณนี้ที่อยากจะมาแชร์กันเบาๆเล็กๆขออีกสักนิดนึง แล้วก็มีคำเตือนกับบางบุคคลที่เขาจากเราไปแล้วนานแล้วอย่างเช่นคุณแม่คุณพ่อที่ จากไปคุณปู่คุณย่านะครับอยากจะให้เอาตรงนั้นมาคิดทบทวนดูนิดนึงแล้วก็ ถือว่าทำเพื่อท่านนะครับในคำเตือนดีๆคิดว่ามันน่าจะเป็นแนวทางหรือลู่ทางที่ดีที่เราจะ เป็นเส้นทางให้เราวิ่งไปไม่วกวนไม่สับสนมากจนเกินไปประมาณนี้แล้วเราก็มาทำไปด้วยกันแต่ก็อย่าลืมคำเตือน ไม่ว่าจะมาทางเสียงมาทางกลิ่นมาทางการมองเห็นแล้วเอ๊ะไว้นิดนึงก็ไม่น่าจะเสียเวลามากนะครับ ระวังตัว Take care แล้วเจอกันครับ